คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเขียนแก้วกันค่ะ ซึ่งก็กำลังเป็นกระแสยอดฮิตในตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งทุกร้านทุกคาเฟ่ต้องมีค่ะ ปากกาที่เราจะใช้เขียนวันนี้นะคะ เราเรียกว่าปากกามาร์กเกอร์สีน้ำมัน ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะ ในการเขียนค่ะ เราก็สามารถ paint เป็นรูปนะคะ วาดเป็นรูป หรือจะเขียนเป็นแคปชั่น ก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเขียนกันนะคะ และนี่ก็เป็นแบบแก้วที่เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะวาดรูปนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะคริสต์มาสแล้วนะคะ อาจจะวาดเป็นซานตาคลอสนะคะ หรือจะเป็นแคปชั่นต่างๆ ก็สามารถเขียนลงแก้วได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เรามีปากกามาร์กเกอร์สีน้ำมันนะคะ ซึ่งหาซื้อได้จากร้านเครื่องเขียนทั่วไป หรือจะสั่งจาก Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันอีก อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง Youtu watcafe นะคะ